สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งห้องอยู่โรงแรมที่มาพักอยู่ประเทศสเปนค่ะ อันห้องซีวิวเนาะค่ะเนาะ ห้องเห็นทะเลว่าซั่นเถาะไป เห็นนิดเห็นหน่อยก็เอิ้นว่าซีวิวได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ อันนี้มีชุดคลุมเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ใส่ดอกค่ะ เอาห้อยไว้ซื่อๆ เพราะเป็นบุญบารมีเจ้าของเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้เจ้าของค่ะ ทะแด เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ อู้ ลูกชายเข้าห้องน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นชุด อันนั้นค่ะ อันนี้เป็น บ่แม่นชุดว่าซั่นเถาะไป เป็นหม่องอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ ให้อาบน้ำแบบยืนอาบค่ะ มาเบิ่งกันต่อเลยค่ะ อันนี้ห้องนอนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนั้นหม่องห้องนอนลูกชายนอนเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวไปนอนกับปู่กับย่าค่ะ อันนี้เจ้าของกับผัวนอนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องแป้ง โต๊ะทีวี อิหยังไปก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วมาโซนนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ นั่นค่ะ ซีวิว ทะเลอยู่หั่นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ค่ะ เห็นบ่คะ อึมครึม อึมครึมแหน่จักหน่อยนะ อันจ้า บรรยากาศดีดีค่ะ อันนี้ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ สิทุ่มครึ่งแล้วค่ะ บริเวณโดยรอบ อันนั้นภูเขาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่คะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า